ไปวะ
อืม เอ๊ะ
ขึ้นตะกุ
เอาล่ะ
อืมไปไปเมื่อบ้านเด้อตู้เด้อไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถไป
ไปขึ้นรถรถตัว
กระชามกระชาม
อ่า
ชาม
ใจเย็นใจเย็น
กระชับ
ปุ่นพุ่นละเมื่อพ่อกันอยู่บ้านพุ่นแล้วบัดนี้ ทางเมื่อนะเพิ่นอะไร ไปยับยับ
ใช้นางใช้
ตีนแล้วก็แข็งแฮะ ตีนแข็ง
ตีนตีนไม่ไม่ได้เหยียบ
ฮะ
ตีนแข็งเลย
แข็งเลย อ่าเดี๋ยว
บ้านคนในรถเอามาเด้อของเขาพ่อ
มันบ่ไหวแล้วบ่ ตีนแข็งแล้วบ่
แข็งเลยนะ
ฮะ ไปทำห้องแพทย์เด้ไปทำห้องแพทย์
ฮะ
ไปทำห้องแพทย์เด้ค่ะ
เจ้าไว้ใช้
ว่าให้แม่ตู้แม่ให้แม่ตู้ไว้นั่นแหละใบขาวนะ
ไปจ่ายเงินมาเกี่ยว
เออ
ไป
อ๋อ สลิงเด้
เพิ่นใหายอยู่ทหารบ่แม่นบ่
รถเลยให้ให้เลยเราพึ่งให้ เป็นยังบีบบีบไปเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคได้ได้ได้ เอาไป บ่เสียงเจ้าผู้แห้งนะใช่นะ ค่อยครึ่งรถอยู่
แป๊บนึง
คือมาไอ้หน้ามา
บอกเขาบีบอันนี้
ชุบบ่
มาบีบอันนี้มัน
เอาคนบีบไป
แป๊บนึงไง
มันบ่ได้นะตัวนี้
เดี๋ยว มันแข็งในในมือเขาพี่
ตัวนี้มันแพง
พี่พี่
พี่บ่โทษเด้อ
อะไรอ่ะ
เด้อเด้อ
นอนนี่มาบีบมาบีบซอยครับ
ไปไปบีบบีบใส่แล้วในบ่เสีย
นะไอ้หน้าเขาจับนี่มา
ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้
บีบมันเข่า โอ๊ยว่าได้หรอปะแป๊บนึง
อ่านเด้ อืมไปบ่
อืม เอ๊ะ
ขึ้นตะกุ
เอาล่ะ
อืมไปไปเมื่อบ้านเด้อตู้เด้อไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถไป
ไปขึ้นรถรถตัว
กระชามกระชาม
อ่า
ชาม
ใจเย็นใจเย็น
กระชับ
อืม
ปุ่นพุ่นละเมื่อพ่อกันอยู่บ้านพุ่นแล้วบัดนี้ ทางเมื่อนะเพิ่นอะไร ไปยับยับ
ใช้นางใช้
ตีนแล้วก็แข็งแฮะ ตีนแข็ง
ตีนตีนไม่ไม่ได้เหยียบ
ฮะ
ตีนแข็งเลย
แข็งเลย อ่าเดี๋ยว
บ้านคนในรถเอามาเด้อของเขาพ่อไปทำห้องแพทย์
แม่นบ่ไหวแล้วบ่ ตีนแข็งแล้วบ่ แข็งเลยนะ
ฮะ
ไปห้องแพทย์
ใบลำห้องแพทย์เด้ใบลำห้องแพทย์
ถ่าย
ไปทำห้องแพทย์ดิค่ะ
โดยโดย
เจ้าไว้เซ็ต
ว่าให้แม่ตู้แม่ให้แม่ตู้ไว้นั่นแหละใบขาวนะ
ไปจ่ายเงินมาเกี่ยว
เออ
อ๋อ
ฮะ
สลิงเด้
เพิ่นใหายอยู่ทหารบ่แม่นบ่
เออให้อยู่ในนี่แหละตกไปใส่เลย
เอา บ่ฮู้แหล้ว ใบห้องแพทย์
หลบอยู่
พาเมือเฮือนเด้อมาเด้อ ข้างอย่าป้าใส่ได้
ได้มันบุก
ฮะรถชอดแท้นี่แต่ว่าได้บ่
เลยอยู่อันนี้เขาให้เขาเนี่ย
ฮะ
อยู่เขาให้แห้ง มันอะหัวมันน้อยหัวมันบ่พอดีกัน แน่นแล้วบ่แน่นแล้วก็ได้
ใบเดียวแต่ว่าบ่มีใบอันนั้น
บ่แม่นอเบิ่งบ่
โมเมนมันเป็นใบอันนั้นใบจ่ายเงิน มันบ่ได้มีแต่มันมีใบจ่ายเงินใบเดียว
เออเออ มันเป็นซอง
ใบจ่ายเงินใบเดียวเมนูเป็นใบเดียว
เออมีมีแต่ใบจ่ายเงินเพิ่นให้นะ
ที่แต่ใบจ่ายเงิน
เอาไปจ่ายเงินก็ได้
แต่ถามว่าใบจ่ายเงินได้บ่บ่ บ่
บ่ให้
ได้ได้บ่
เดี๋ยวเมื่อเขาเทือนจึงบ่ได้
เราเล่นไปเราเล่นไปคอแล้ว
เพราะหันอยู่ด่านบ่มีปัญหาดอกเพราะเรามีบัตรอยู่
เออมีรถเท้า
บัตรเราเอิ้นบัตร
นี่กำลังฮอดลาน เราสิข้าม
เมื่อบ้านโคกแล้วเนาะ
แม่น
โคกขี่ไปรถพระ เลสิตโลสิตเขาขางนั้น เขาวางลูกศรเบื้องนั้น
ด่านมุกดา
เอ้ยมีเงินบ่ร้อยบาท
มีบ่พอนำจัก
สิจ่ายค่าครัว
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว อ๋อ แหนมเงินดีๆแล้วเฮียนให้เขาเจ้าเปิดหาร้อยบาท ค่าครัว
หนึ่งร้อยบาทนะคะเราบอกบอก อยากมาสามคน แกมาเดินกลับ ของกู้ภัยนะคะงงเหมือนกัน
เราหายใจเหรอ
เออเราบ่เห็นกูเราบ่เห็นเสือกูใส่
ก็บอกว่าเขาเขาเวนเนาะ
เราบ่เห็นเสือกูใส่กับมันนะ กูเลยตอบว่าของกู้ภัยนะคะอ๋อ เราก็เลยอ๋อใส่ไปเลยแล้วก็ว่า
ข้ามครัวแล้วเด้อข้ามครัวแล้ว
โอ้ยเนาะ เจอใต้เจอเนื้อ เล็งเบรกเล็งเบรก เนี่ยหลบ
เอาเอา
โอ
วาย้
ยเห็นขึ้นรถโตนคุมมาได้นี่
ต้นคุ้มเลยมึงพิซซ่า
เงินกินข้าวก็ให้เอาน้ำมาม่า
อันนี้ฮอดลานบ้านเฮาแล้ว
ไหนเอาทางอุซี่ทางน้ำมาพ่อ
ของอีก
เลยมาถามกูเรา นั่นแหละ กาแฟให้มัน รีบ
ได้รถสั่งแล้ว
น้ำมันหลดบ่ได้มี
ป๊าป๊าน้ำมันรถบ่ได้มีได บ่มีเงิน
เงินบ่ได้ให้จัง
บ่มันมีหายจักกีบเลย
พ่อเฒ่ามีเงิน
พ่อเฒ่าก็บ่มี เห็นจังได๋นี่
เดี๋ยวพบกันอยู่
กำลังสิฮอดอัน ลัก
รับเก้า
ปั๊มละเก้า
ทางเข้าบ้านแล้ว ทางกับทางเปื้อนครับฝนตกเมื่อคืน ทางทางทางรถ เอาไหนคะ เหยื่อบ่ เปื้อนครับ นี่หอดแล้ว
ปีล้อ
โอ้ ไรบ่เนาะ
โอ้ยลูกกูมือในลูกมือในแม่ในลูก ลูกเอ้ยลูก
อ่า เรามาเต็มเรือน
ไปไปไป หอยเด้อพ่อเฒ่ามันฟรีล้อ
ลูกกู
เขาได้บ่ได้หันน่ะ
เขาได้
ได้อยู่
มันลมรถใหญ่หลายคันอยู่
ขอเทือนเด้อพ่อ
บ่ได้เลย
ขอเทือนเด้อ
ลมมันสิเข้าได้บ่นะ
ได้ได้ได้ เขาได้ ถ้ามันบ่ลมแล้วเขาได้นะ
มันสิถอยได้บ่บัดนี้ ถอยบ่ได้เด้ คำบ่เข้าไปน่ะ
เดินหนาว
บุป่านั่นนี่แหละ
พูดแล้วแหละ
บุเลย
ได้แพ้บ่ได้ได้ก็บ่ได้ก็
เขาบ่ได้
ว่าลูกหลานยี่แม่เอ้ย
ย่าเนาะ
คันเข้าบ่ได้เลยถอยหลัง
หมดแล้ว
ถอยหลัง
ย่อล้อเอาพวกเรา
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังย่อล้อเอา หาเงี้ยเขาจะมาย่อล้อ
หาแห้งอ่ะ
ลงบ่
นี่แต่เอาลงเอาลงรถเอาลงรถวันละเขาสิถอยออก
มันค่ะ วางตีนนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ไปเพิ่นเพิ่นจะเอาลง
เอามาบอกแล้ว
เดี๋ยวจะเอาลงเอาลง เอาลง
เอาลงจะพอได้บ่
ถอยมานี่
เขาไปถอยมันเข้าไปได้ได้คนน่ะ
ย่อ
ให้ผู้หนึ่งจับอันน้ำเนี่ย
จับอันนี้ไว้เขาเนี่ย
จับได้
ซึ่งไว้
ซึ่งไว้นะ
ให้ผู้ชูจับจับแล้ว
อ๋อ
ฮะ
มาบีบ เดี๋ยวสิเอาเตียงลง
เอามาไปต่อย
เออ เอา ไหลเลยป่ะนี่ อย่าหุ่มหลายอย่าอย่าหุ่มหลายอันนี้ อย่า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 ผ้าหุ่มแล้วหลาย มันออกหน่อยนึง อ่าเปิดพัดลมใช่ไหมเปิดพัดลม เอาออกมาเอาออกมาไม่ตู้นะเอาออกมา มันมันแตกสมบ่นะมันมาอันทาง
เราโคมกินในหัว หัวใจ
เออ
สายมันเข่งบ่เฮ้ย
มันสุดเลยมั้งบ่
ตัวบีบบีบมั้งค่ะ บีบหัวมันนั่น
โคมมันมัน
อ๋อ
โดยโดยเอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วพอๆกันแล้ว สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนโดย